คนโสดจะมีเกณฑ์ได้พบรัก ได้พบเจอคนดีๆหรือไม่อ่ะวันนี้อาจารย์แม่นะคะ เข้ามานะคะ เอาใจคนโสดนะคะ หรือคนที่เพิ่งเลิกรานะคะ กับแฟนกับคนรักไปนะคะ ลูกๆ วันนี้นะคะให้องค์ปู่พระพิฆเนศนะคะ ช่วยนะคะ ประทานพรนะคะ เรามาดูกันว่า คลิป random ที่อาจารย์แม่จะ random นี้เนี่ย เพื่อลูกๆทุกคนที่อยู่ในสถานะโสดนะคะ ลูกๆนะ มาดูกันว่าจะมีโอกาสได้เจอรักแท้ ได้พบรักแท้ ได้พบคนถูกใจ พบคนดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ เข้ามาทำให้ชีวิตของเราได้มีความสุขสมหวังบ้างหรือไม่นะคะ เดี๋ยวอาจารย์แม่จะมา random กันนะคะ ไพ่นะคะ ถ้าเกิดออกมาดี พลังงานไพ่ดีนะคะก็ขอให้นะคะ กดแชร์กดรับคำทำนายถือว่าเป็นดวงนะคะอของทุกๆคน เพราะวันนี้นะคะอาจารย์แม่สับไพ่เป็นการ random สุ่มดวงนะคะ เป็นภาพนะคะ โดยรวมนะคะ เป็นดวงรวม เอออาจารย์แม่ก็พูดไม่ค่อยถูกแล้วนะลูกๆนะ แล้วก็ถ้าพลังงานไพ่ออกมาไม่ดีไม่ต้องคิดมาก ถือว่าดวงนี้มันเป็นดวงรวมนะคะ ให้ตัดไปเลยคิดว่าไม่ใช่คลิปของเราไม่ใช่ดวงของเรา เพราะฉะนั้นคลิปนี้ถ้าไปขึ้นที่หน้าฟีดของใครไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ ลูกๆ แสดงว่าองค์พระพิฆเนศนะคะ องค์ปู่ท่านนะคะกำลังส่งพลังงานนะคะ ดีๆไปให้กับทุกคนนะ เรามาดูกันนะคะ อ่า อ่าทุกคนอาจจะเพิ่งเจอปัญหาทะเลาะกันนะคะ มีปากเสียงกันนะอืม คนที่เลิกรากันไปคนที่โสด แต่ว่าเขาเป็นเนื้อคู่ของลูกนะ เขาเป็นเนื้อคู่เป็นรักแท้นะคะ ใครที่เพิ่งเลิกกันน่ะ คนคนนั้นน่ะนะคะ แล้วไงต่อ อ้าว ตายแล้วค่ะลูกๆ ใครที่โสดตอนนี้เพราะว่าเพิ่งทะเลาะเพิ่งเลิกเพิ่งเลิกกันกับแฟนนะคะ เขาจะมาง้อขอคืนดีนะลูกๆ อ้าว คลิปนี้ใครที่กำลังมีปัญหาอยู่กับแฟนนะคะ มีสิทธิ์มีแนวโน้มที่เขาจะกลับมาคุยนะ โอ้ยเป็นจริงๆแล้วมันเป็นความรักความจริงใจอะลูกๆเออนะคะเขาจริงจังจริงใจลูกๆก็จริงจังจริงใจ นี่สุดท้ายเขาจะกลับมาง้อขอคืนดี คนเก่าของลูกๆนั่นแหละนะคะ ที่เพิ่งทะเลาะกันที่มีปัญหาที่เลิกลากันไปนั่นแหละค่ะ คือคู่แท้ของลูกๆนะคะ เออคือเนื้อคู่เขาจะกลับมาขอคืนดีนะ ต่อให้มีปัญหามีปากเสียงกันยังไงนะ แม่ขอทำนายว่าเป็นคู่เป็นคู่เอ่อที่จะต้องปะทะกันก่อนและสุดท้ายสมหวังสำเร็จนะคะลูกๆ รับดูดวงส่วนตัวจ้ากดลิงก์หน้าไบโอเลย